สวัสดีครับเขมชาติ ชาแนลครับ ตอนนี้มารับลูกสาว นี่มารับลูกสาวติดฝนอยู่ครับ โอ้ย ฝนตกหนักมากเลยครับ ทั้งฝนทั้งลมครับ ฝนตกหนักมากเลยครับ ไปไหนไม่ได้นะลูกนะ เนี่ยลูกสาว เรายังไม่ไปนะครับ เนี่ยอยู่กับลูกสาวครับ ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้เอารถยนต์มา นี่ อันนี้ข้างนอกนะครับ เนี่ยครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ติดฝนอยู่ครับ ไปไหนไม่ได้ อยู่กับลูกสาว ฝนตกหนัก เดี๋ยวรอฝนหยุดนะครับ ถึงจะไปนะครับ ตอนนี้ฝนไม่หยุดอะ ไปไม่ได้เลย ฝนตกหนักอยู่นะครับ นี่ครับผมติดฝนอยู่แถวถนนนิมิตรใหม่นะครับ ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็มีลมด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เลยยังไม่ไปนะครับ นี่นะ ติดอยู่หน้าสวัสดีการ์เด้นครับ นี่ติดฝนอยู่หน้าสวัสดีการ์เด้น ยังตกหนักอยู่เลยครับ ตอนนี้ไปไม่ได้เลยครับ มีลมกรรโชกแรงด้วยครับ มันก็เลยไปไม่ได้ นี่น้ำ ตอนนี้น้ำมันจะขังแล้วนะครับ นี่ฮะ โอ้ นี่ฮะ ตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วครับ นี่เส้นนิมิตรใหม่ครับ หนู เราต้องรอให้ฝนหยุดก่อนใช่ไหมลูก ไปไม่ได้ บอก FC ที่ไปไม่ได้ ฝนตก
ไปไม่ได้
ติดฝน ฝนตกแรงเนาะ นี่ครับ อยู่กับลูกสาว อยู่ไอ้หน้าสวัสดีการ์เด้นนะครับ พอดีเป็นที่หลบฝนพอดีครับตรงนี้ นี่ ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนแล้วก็ฝนตก ก็เลยต้องมาหลบฝนอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นถนนนิมิตรใหม่ ฝนยังนี่อยู่นะครับ ตกแรงอยู่นะครับ ไปไม่ได้นะครับ มีลมด้วยครับ แล้วก็มีน้ำขัง แล้วเราต้องรอให้ฝนในนี่ก่อนนะครับ ฝนหยุดก่อนเราถึงจะไปได้ เนี่ยมันมีลม มีลมด้วยนะครับนี่ครับ นี่ฝนตกมีลมด้วย นี่ครับ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนถึงจะไปพาลูกไปได้นะครับ เพราะว่าถนนลื่น แล้วก็รถวิ่งเร็วด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขังแล้วนี่ฮะ นี่ฮะน้ำด้านซ้ายนะฮะนี่เลนซ้ายสุดนะท่วมแล้วครับเลนซ้ายสุดนะฮะดูรถวิ่งครับ สังเกตดูได้เลยฮะน้ำโอ้โหนี่ฮะคือมันตกหนักเลยนะครับ เนี่ยลงมาอีกแล้วครับเนี่ยครับ ยังไงก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วถึงจะไปได้ครับนี่ลูกสาวก็นั่งบนมอไซค์แล้วครับเนี่ยพอยืนมากก็เดินก็เมื่อยก็ยืนมากนะต้องให้เขานั่งบนมอไซค์มันไม่มีที่นั่งนะตรงนี้เป็นที่หลบฝนเนี่ยดีโชคดีที่ว่ามีหลังคานะครับนี่ครับนี่ครับผมก็เลยสามารถเข้ามาหลบได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้เหมือนเคยนะต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำตรงถนนนี้ท่วมไปประมาณเลนกว่าแล้วนะครับเนี่ยสังเกตน้ำกระจายนะครับนี่ฮะมอไซค์ก็จะวิ่งขวาแต่ผมก็ยังไปไม่ได้ดีนะครับเนี่ยรถก็จะวิ่งช้าๆครับตอนนี้วิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่าน้ำตรงถนนนะน้ำมันท่วมนะเลนที่หนึ่งจนไปถึงเลนกลางแล้วนะครับตอนนี้ครับนี่ครับนี่ครับฝนตกลงมาหนักแล้วก็คือเลนซ้ายนี่ท่วมแล้วนะครับนี่ฮะน้ำขังท่วมจนไปถึงเลนที่สองแล้วครับนี่ครับที่ถนนนิมิตรใหม่นะครับโอ้โหครับ เป็นประจำนะ เวลาฝนตกมาน้ำจะท่วมนะครับ เส้นทางนิมิตใหม่เนี่ยนะครับ น้ำมันจะขังเลนซ้ายแล้วก็นี่นะฮะ เลยบริษัทอาหารยอดคุณมานะ ก็นี่ครับ ยาวมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจช่องเขมชาติและเราสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไปยังไม่ได้นะ ต้องรอให้ฝนหยุดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ